ผมชอบกิจกรรมที่ได้เข้าไปในห้องต่างๆเอ่อ อย่างเช่นห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ห้องผ่าตัดห้องคลอดลูกอะไรประมาณนี้ครับ ชอบที่แล้วก็ ชอบที่ว่าเราได้เห็น เอ่อของจริงเลยครับ เพราะว่าจริงๆ เรื่องพวกนี้ก็ได้มีทำ research มาบ้างแล้ว แล้วก็แล้วพอได้เห็นของจริงแล้วก็ได้คุยกับคุณหมอ แล้วก็ถามคำถามกันก็รู้สึกประทับใจครับ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือเอ่อกิจกรรม เย็บแผลครับกับ ซี พี อาร์ รู้สึกว่ามันจะเป็น skill ที่จะเอาไปต่อยอดแล้วก็ใช้ได้จริงครับ โดยเฉพาะ ซี พี อาร์ ซึ่งถึงเราจะไม่ได้เป็นหมอก็จะ สามารถนำไปใช้ช่วยเหลือผู้คนได้ครับ
แล้ว